กำลังใจหน่อยนะครับ beatbox ก็มี 13 เสียงนะครับผม เป็นเสียงแบบกลองกลอง ถ้าผมพูดคำว่า beat ให้คุณพูดคำว่า box beat beat ถ้าผมพูดคำว่า beat ให้คุณพูดคำว่า box beat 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 box beat box beat box Everybody clap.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  Yeah. Gonna get, gonna get, get. Gonna get, gonna get, gonna get. Have the time of my life, and I never felt this way before. I is the and I owe it all to you. Oh. Dead bit. ตบมาหน่อยครับ One, two, three, let's go. โอปะกังน้ำสตาร์โอปะกังน้ำสตาร์โอปะกังน้ำสตาร์ My name is Chief Sanger. ขอบคุณครับ แก้ตัวนะครับ เพราะว่าเพลงตะกี้ผมเพิ่งฝึกร้องมาใหม่ <laughs> Beatbox ให้ละกันจะได้เพิ่มความมัน ยังมีอีกนะครับ น้องๆวันนี้นะครับผมต่อไปขอเสียงแฟนคลับน้องเจมส์หน่อยครับ เยี่ยมมาก งานต่อไปขอเชิญพบกับน้องเจมส์เลยครับ